สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักบุ้งได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องใช้เมล็ดในการปลูกผักบุ้งเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นการพาเพื่อนๆปลูกผักบุ้งในกระถางแบบง่ายๆนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามมุมล่างขวากดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแบบง่ายๆเนาะ เราไม่ได้ทำตอนที่เราเอาปักลงดินให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งเราทำคลิปไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเลยเอามาพันจากตรงที่เราปลูกในรอบแรกแล้วก็มาตัดแล้วก็กิ่งเขาเลื้อยออกแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาปักชำลงดินได้แบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเมล็ดนะคะ ก็เขาก็จะติดรากแล้วเขาก็ออกยอดใหม่ให้เราได้เก็บกินแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปลูกผักบุ้งแบบง่ายๆ อันนี้เราปักชำได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะงอกยอดผักบุ้งยอดใหม่ให้เราแบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็กำลังออกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะส่วนใบไหนใบใบใบที่เขามาตอนแรกเขาก็จะเหี่ยว เราก็เอาเด็ดออกให้เป็นปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะแตกยอดใบใหม่ออกมาให้เราไว้เด็ดทานได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการพาปลูกผักบุ้งโดยที่เราไม่ต้องซื้อเมล็ดเลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขาก็กำลังออกเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ผักบุ้งเนาะก็พาเพื่อนๆชวนเพื่อนมาปลูกผักบุ้งด้วยกันนะคะ แบบง่ายๆ อันนี้ต้นเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ อวบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แค่เจ็ดวันเองนะคะ เราไม่ต้องอะไรเนาะ พอดีเนี่ยมันก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ อย่างเงี้ยเขาก็ยอดค่อนข้างที่จะออกเรียวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเขายอดเขาขึ้นสูง ก็เพื่อนๆลองทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ เป็นการปลูกผักบุ้งฉบับหลังห้องเนาะ ได้แบบง่ายๆ ปลูกผักบุ้งในกระถาง เราก็จะได้มีผักบุ้งไว้เก็บทานกินตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งเราแบบง่ายๆนะคะ พาปลูกผักบุ้งนี่ค่ะ ก็ การบำรุงเราก็จะใช้ปุ๋ยหมัก ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็แต่ตอนนี้เราก็พึ่งพึ่งก็พึ่งแทงยอดเนาะเดี๋ยวเราค่อยบำรุงใบบำรุง ลำต้นให้เขาแตกหน่อได้อวบได้ใหญ่แบบนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ วันนี้ก็จะพาชมแบบง่ายๆนะคะปลูกผักบุ้งฉบับหลังห้องแบบง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกผักบุ้งได้แบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ ก็ ดูได้แบบง่ายๆในกระถางนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะก็สำหรับใครที่คิดอยากจะปลูกผักเพื่อผ่อนคลายเพื่อ เป็นงานอดิเรกก็เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะช่วงนี้เนาะเราก็ไม่ได้ไปไหนก็เพื่อนๆลองหากระถางหนึ่งใบดินแล้วก็ พืชผักที่อยู่ในครัวเราก็สามารถเอามาปลูกได้เช่นหอมหัวแดงหรือเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะถ้ากับข้าวเราซื้อมา ส่วนตรงโคนรากเราไม่ใช้เราก็มาทำปลูกต่อได้เลยแบบง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็ พาชมเนาะใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะเป็นการปลูกผักบุ้งที่ โดยไม่ต้องลงทุนเลยนะคะเป็นการปลูกผักบุ้งลงทุนเพียงแค่ศูนย์บาทนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นการปลูกผักบุ้งที่ลงทุนเพียงแค่ศูนย์บาทได้แบบง่ายๆนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching my video. See you again next time. ขอให้เพื่อนมีความสุขกับคลิปปลูกผักเล็กๆน้อยๆของรัฐนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ